ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ผม ไอ ซี ยู อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาล้างแค้นเจ้าโกริบาสนะฮะ นี่เลยโกริบาส บอสด่านระดับที่อะไรอะที่สิบสองนะ ระดับที่สิบสองนะ ก็จัด ทีมประมาณนี้จะไหวหรือเปล่า เราจะใช้เป็นซอมบี้แมน เมทัลไนท์ แล้วก็ อ่า แทงท็อปมาสเตอร์ไว้ตรงนั้น คิง รอดไว้อะคิงเรา เอาคิงไว้ตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวก็จัดของใหม่แป๊บนึงครับ
俺なりに対空攻撃
ย้ายของจากเมลซากะมาให้ เจ้าแทงท็อปมาสเตอร์นะฮะ จะได้สะท้อนแรงๆ
攻撃手段を持ってるんだ。
เพิ่มมาแสน เพิ่มมาอีกเก้าหมื่น ปึ๊บ อืม
こいつら
อ่า
こいつら協調性なさそうだな。
เราก็ใส่ให้ถึกๆเลยครับ เอ อยู่ไหนอะ คิงรวย คิงรวยเราอยู่ไหนนี่
聞かれなかったか。
คิงรวยก็ใส่ไปเลย ปึ๊บ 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 แต่ก็ไม่น่าถึกมากหรอกครับ เพราะว่า ไม่ได้เอาเข้าศูนย์ฝึกนะ ศึกด่วนยังไม่ได้มาเล่นนะ ไป ไปสู้กันดีกว่าครับ ทีมก็ประมาณนี้ ไป เปิดมาโกริบาสได้เปิดก่อนนะ ยิงมาจิ้วมา ยี่สิบแปด ล้าน damage แล้วเราก็ไล่ ulti ไปครับ เราสนามแรงบิดมาอย่างนี้ก็ แป๊บนึงครับ กดข้ามไปก่อนนะ ไม่น่าไหวนะครับ ไม่ใช่ว่ากดข้ามแล้วชนะเลยนะ อุ๊ยแพ้ว่ะ เอาสนามแรงบิดมาก็ต้องใช้ เดี๋ยวปรับกลยุทธ์ก่อนนะ อ่า ถอดออกมา ก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน จะได้เพิ่มเลือดให้ เมทัลไนท์ของเรา ปึ๊บอืม แล้วก็ใส่ กลยุทธ์ไล่ ulti ให้กับฝั่งฮีโร่เลยนะครับ ไปใส่อะไรให้หมดเลย ไม่รู้จะไหวเปล่า สนามแรงบิดจะใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ อาจจะช่วยเราเสริม damage ไปได้นิดนึง ไปครับลุย มาแล้วโกริบาสเปิดก่อนนะไม่อยากรู้มากครับโกริบาสตัวนี้เป็นความเร็วเท่าไหร่ อาแทงท็อปมาสเตอร์ไล ulti ไปครับ มาเล็กจู่โจมไล่ ulti ไป ซุยริวไล่ ulti ไปครับ แม่นายไล่ ulti มายี่สิบล้าน damage
仕方のないこと。
คิงเอนจินไป แล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมายิงธรรมดา แทงท็อปไล่แจ๊บไป ซอมบี้แมน ฮิวมาครับฮิวแทบไม่ได้ขึ้นนะ <laughs> มาเลยกดแอคซิสกิลไปครับ ไล่แอปมา ซอมบี้แมนลงไปคุยกับลากม่วงอีกแล้วแล้วซุยริวรถต่อยมาหกล้านสี่แสนได้ยี่สิบหกล้านต่อยมาอีกยี่สิบหกล้านต่อยมาครับยี่สิบเจ็ดล้านเออไล่แยบไป แม่นายยิงธรรมดาไปครับ แทงท็อปมาสเตอร์ ulti ไป สนามแรงบิดมาแล้วครับแทงท็อปมาสเตอร์อะไร ulti ไปเอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้มันก็อันนี้สิ แม่นายไล่ ulti ไปโอ้ กระดูกหักเสียเพราะแม่นายเลยนี่ คิงเอนจินไหมครับ คิงตีธรรมดาบทขยี้มา อ่าโกลิบาสยิงครั้งนี้ เรียบร้อยครับลงไปคุยกับลากม่วงคิงเรา ไอไอไล่ ulti ไปครับ ซุยริวไล่ต่อยไป เมฮนาย ulti ไปปึ้ง ยี่สิบเอ็ดล้าน damage ซอมบี้แมนยิงธรรมดา แทงท็อปไล่แยบ ซุยแมนไล่ ulti ไล่ยมไล่ยมตีนะ มาครับซุยริวฮัสเซอร์ของเรามาต่อยไปเจ็ดล้านเจ็ดแสน damage ต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้านต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้านต่อยไปครับยี่สิบแปดล้านเออ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ แม่นายยิงธรรมดาไปแปดแสน damage แทงท็อปไล่แยบไปสองล้านแทงท็อปไล่อัน ulti ไปครับสามล้าน damage แทงท็อปไล่แยบไปสองล้าน มากดรีบาร์ของเขามาครับปึ๊บ แทงท็อปเกือบจะลงไปคุยกับลากม่วงแล้วนะ ซุยซุยริวไล่ต่อยไปครับแม่นายไล่ตี ตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซุยแมนยิงธรรมดาครับสวนไปสองแสน damage ที่สามสอง ยิงฟันสองแสน damage ครับ แลนติไปครับสองแสน damage ซุยริวของเรามาครับซุยริวฮันเซอร์มาต่อยมาเจ็ดล้านเจ็ดแสน damage ครับต่อยไปยี่สิบเจ็ดล้านต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้านต่อยไปครับยี่สิบหกล้าน โอ้โห turn ที่สามนะ งานนายเยมดาไปครับ ไล่ตีไป แทงท็อปมาสเตอร์ไล่ตีไป แทงท็อปไล่แยบ ตีธรรมดามา แทงท็อปไล่ ulti ไปครับ ซุยเรือ ulti ไป เมทัลไนท์ไล่ ulti ไปครับผม ยี่สิบล้าน damage แล้วก็ซอมบี้แมนยิงธรรมดาไป ไล่แยบ แล้วก็สปันแขนไปครับ สุยเรียวของเรามาแล้วปุ๊บสุยเรียวอัดเซอร์ไปเจ็ดล้านเจ็ดสี่แสน damage ต่อยแยบไปสองล้าน damage เมทัลไนท์ยิงธรรมดามาครับ ไล่แยบไป ท็อปมาสเตอร์ดูดเลือดไปวันนี้ ไล่แยบมาสองล้าน damage เรียบร้อยซอมบี้แมนลงไปคุยกับล่างม่วงแล้วนะ ท็อปมาสเตอร์ไล่ ulti ไปครับ ซุยเรียวไล่แต่ไป เมทัลไนท์ไล่ ulti ไปครับสองล้านยี่สิบยี่สิบเอ็ดล้าน damage ครับ ซุยริวมาแล้วครับซุยริวฮัตเซอร์ต่อยมาตูมเจ็ดล้านสี่แสน damage ต่อยไปครับยี่สิบหกล้านต่อยไปครับยี่สิบหกล้านต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้าน ไล่แยบไปเหลือเมจิมสองหลอดนะ เมทัลไนท์ยิงมันยิงธรรมดาไปครับไล่แยบไป ท็อปมาสเตอร์ ulti ไปครับ ไล่แยบไปครับลูกน้องแทงท็อปนะ อ่าเมทัลไนท์ลงไปคุยกับร่างม่วงแล้วครับซุยริวไล่แต่ไป ครับซุยริวฮัตเซอร์ต่อยมาปุ๊บต่อยมายี่สิบสี่ล้าน damage ต่อยไหมครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้าต่อยไหมครับยี่สิบสี่ต่อยไหมครับยี่สิบห้าโอ้โหอืม แล้วเราเหลือเราหนึ่งหนึ่งกับโกลิบานะฮะ ซุยริวไล่แต่ครับ มาครับซุยริวฮัตเซอร์ต่อยมาปุ๊บต่อยไปยี่สิบห้าล้าน damage ต่อยไปครับยี่สิบห้าล้านต่อยไปครับยี่สิบห้าต่อยไปครับยี่สิบห้า อุ้ยเลือดใกล้หมดแล้วนะ อีกหลอดหนึ่งครับ ซุยริวจะหมด turn ก่อนหรือเปล่าซุยริวได้แต่ครับ ซุยริวของเรามาครับซุยริวฮัตเซอร์ต่อยไปยี่สิบห้ายี่สิบหกล้าน damage ครับต่อยไปครับยี่สิบห้าล้านต่อยไปครับยี่สิบห้าต่อยไปครับยี่สิบห้าโอ้โหเลือดร่วงเลยหลอดเดียวครับ turn กริบาครับกริบายิงมาอุ้ยซุยริวแล้วเหลือเม็ดเดียวนะครับโอ้โห แล้วก็ซุยริวฮัตเซอร์ไปครับยี่สิบห้าล้าน damage ครับ ต่อยไปครับยี่สิบห้าล้านต่อยไปครับยี่สิบห้าล้านต่อยไปครับยี่สิบสี่ล้านอุ้ย turn ที่เก้า จะเอาลงไหมเนี่ย เขาเขาตีธรรมดาเรามาซุยริวไล่ต่อไปครับ สุยริวมาแล้วสุยริวฮัตเซอร์สุยริวฮัตเซอร์ยี่สิบห้าล้าน damage ต่อยไปครับผมต่อยไปครับต่อยครับ อุ้ยไม่ลง เรียบร้อยโอ้โหไม่ทัน เอาใหม่ครับเอาอีกทีนึง ขออีกทีขออีกทีเน้นเน้น เน้นแน่นๆเลยครับผมโอ้โห เดี๋ยวนะ เอา H เอาของ เอช พี ใส่ให้ เมทัลไนท์ดีไหม อ่าคิงรวยอยู่ไหน
聞かれなかった限り
คิงคิงขอไปให้เมทัลไนท์แล้วกัน
何も隠しているつもりはないんだが。
ปึ๊บแล้วก็ใส่ของ อย่างอื่นให้คิงไป คิงก็เป็น เอช พี ความเร็วมีไหม เอา เอช พี แม่นยำไปก่อน เอช พี ความเร็ว เอช พี ความเร็ว โจมตีความเร็ว เอช พี นี่ เอช พี ความเร็วไป เอช พี ความเร็ว เอช พี ความเร็วนี่ เอช พี ความเร็วไป เอช พี ความเร็วครับมีไหม เอช พี ความเร็ว โจมตีความเร็ว เอช พี ความเร็วนี่ครับอืม ไปเอาของ เอช พี ไปให้ใส่ให้กับ เมทัลไนท์เราดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ โอเค ไปครับไปลองใหม่นะ โกลิบาสแกไม่รอดแน่ รอบนี้ฆ่าจริงแล้ว มาแล้วครับสโคลิบาสของฝั่ง ปีศาจให้เปิดก่อนนะปึ๊บมายี่สิบสองล้าน damage คือแรงจัดจริงๆนะ แต่ทอปบัสเตอร์ไล่ตีไปครับ หมาเหล็กจู่โจมสุยเรื่อยไล่ต่อยไป เมทัลไนท์ ulti ไปครับยี่สิบยี่สิบตีไปยี่สิบล้าน damage คิงรวยคิงเอนจินมาครับบล็อกรถไฟไม่ไม่ได้บล็อกนะ <laughs> คิงตีเบิร์ขยี้ไปฮะ มาซอมบี้แมนยิงธรรมดามา ไล่แยบไป ครับซอมบี้แมนสะบั้นแคนไปฮิวเลือดให้เพื่อนเรานะ และแล้วก็มาอีกแล้วครับ หมาเราไล่ใกล้ลงไปคุยกับร่างม่วงแล้วนะ มาครับซุยริวฮัสเซอร์ต่อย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 ไปเจ็ดล้านเจ็ดแสน damage ต่อยไปครับยี่สิบแปดล้านต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้านต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้าน damage โอ้โหก็ถือว่าแรงอยู่นะ ไม่หาไหนไล่ ulti ไปเอ้ย ulti ธรรมดายิงธรรมดาไปครับ มาครับสนามแรงบิดไปแล้วสาบานแค้นไป ยังทำมาสเตอร์ไล่ ulti ไป ไล่ ulti จากหมาเหล็กจู่โจมครับ สุยเร็วไล่ต่อไป เมทัลไนท์ไล่ ulti ไปครับยี่สิบเอ็ดล้าน damage คลิกรวยบล็อกลูกไฟมาปึ้ง มันไม่ได้บล็อกนะ มาแล้วครับ โกลิบาส ตีธรรมดาหรือเปล่าครับอุ้ยอูสนามแรงบิดคือแรงจัดจริงๆนะ มาละสุยเลี้ยวไล่ต่อไปเมทัลไนท์ไล่ ulti ครับจังหวะนี้ ยี่สิบล้าน damage ซอมบี้แมนตีธรรมดาไปครับไล่แยบไปแทงท็อปมาสเตอร์ ซอมบี้แมนฮิลมา ก็ซุยริวมาแล้วซุยริวฮัตเซอร์ซุยริวฮัตเซอร์เจ็ดล้านเจ็ดแสน damage ต่อยไปครับซุยริวต่อยไปครับซุยริวต่อยไปยี่สิบเจ็ดล้านโอ้ ไล่แยบไปยี่สิบสองล้าน damage เมทาไนตีธรรมดามาครับไล่แยบมาสองล้าน แทงท็อปมาสเตอร์ ulti ยัดหน้าไปสองล้านเก้าแสน แล้วก็ไล่แยบไปอีก แล้วก็คอนติมาโอ้โหแรง ซุยริวไล่ต่อยไปครับ เมทาไนไล่ ulti มา ยี่สิบล้าน damage ตีธรรมดามา ไล่แยบครับจังหวะนี้ซอมบี้แมนสะบั้นแขนไป ซุยริวฮัตเซอร์ซุยริวของเราต่อยไปคืนเวหาไปปุ๊บเจ็ดล้าน damage ยี่สิบหกล้าน damage ยี่สิบหกล้าน ยี่สิบเจ็ดล้าน เหลือหลอด gem สามหลอดครึ่งนะครับ ดูซิว่าเราจะ turn นี้เราจะจบไปหรือเปล่า แทงแอปท็อปไล่ ulti ไปครับไล่แยไป นะครับโกลิบาร์ตีธรรมดามาฮะ แทงท็อปมาสเตอร์ไล่ตีไป อยู่เร็วไล่ต่อไปครับ เมทาไนไล่โจมตีไปยี่สิบล้าน damage มาครับตีธรรมดาจากซอมบี้แมนของเรา ก็ไล่ ulti จากซอมบี้แมนไปครับหิวเลือดไป มาแล้วซุยริวฮัตเซอร์ซุยริวฮัตเซอร์มาเจ็ดล้านสี่แสน damage ต่อยมายี่สิบเจ็ดล้านต่อยไหมครับยี่สิบหกล้านต่อยไหมครับยี่สิบหกล้าน damage แยบไปเหลือสองเม็ด gem แล้วครับเหลือสามเม็ด gem สิอย่างเงี้ย สามเม็ด gem แล้วครับ turn ที่สี่ แทงท็อปมาสเตอร์ไล่ ulti ไป ไล่ไปสองล้าน damage ครับ แล้วก็ตีไม่แก ท็อปมาสเตอร์ไล่ ulti ไปครับ สุยเรื่อยไล่ต่อไปแล้วก็เมทานายไล่ ulti ไปครับ ตุ๊ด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 ยี่สิบล้าน damage แล้วสุยริวของเราขึ้นหมัดเหินนภามาแล้วครับตุ้ม หกล้านเจ็ดแสน damage ต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้าน damage ต่อยไปครับยี่สิบหกล้าน damage ต่อยไปครับยี่สิบเจ็ดล้าน damage นะ ไล่แยบไป เมทานายตีธรรมดามาครับ แล้วก็ไล่แยบจากไอ้แทงท็อปมาสเตอร์นะแทงท็อปมาสเตอร์ไล่ ulti ไปครับไล่แยบไปอีก แล้วโกลีปาร์ตีธรรมดามา แทงท็อปมาสเตอร์มาอีกแล้ว สุยริวไล่ต่อยไปครับ เมทัลไนท์ไล่ ulti มาครับยี่สิบล้าน damage แล้วสุยริวของเขาหมัดมังกรเหินนภามาครับต่อยมาสี่ล้านเจ็ดแสน damage ต่อยไปครับยี่สิบห้าล้านต่อยไปครับยี่สิบห้าล้านต่อยไปครับยี่สิบห้าล้านอุ้ยแล้วรู้สึกว่า damage ของสุยริวเราเบาลงมากเลยนะ เมทัลไนท์ตีธรรมดาไปครับ ไล่แยบไป แทงท็อปมาสเตอร์ไล่ ulti ไปครับ ไล่แยบไปอีกแล้ว มาครับ ไอ้แทงท็อปมาสเตอร์เราลงไปคุยกับล่างม่วงแล้วนะ เดี๋ยวเมทัลไนท์เราไล่ ulti ไปครับสองยี่สิบล้าน damage สุยริวของเราหมัดมังกรเหินนภาขึ้นมาแล้วครับหัวจรวดโลหอรบนิวเคลียร์ครับต่อยมาครับตุ้มยี่สิบห้าล้านต่อยไหมครับยี่สิบห้าล้านต่อยไหมครับยี่สิบห้าล้านเหลือเหลือหลอดม่วงแค่หลอดเดียวแล้วนะเมทัลไนท์ยิงธรรมดาไปครับ มาครับแม่ไอ้โกริบาสเขาตีธรรมดาใส่ ไอ้เมทันไนเรา แล้วเมทันไนเราไล่ ulti ไปครับยี่สิบล้าน damage มาถึงตาซุยเร็วของเราแล้วครับหมัดมังกรเหินนะพามาสี่ละห้าล้านสองแสน damage ต่อยไหมครับยี่สิบสี่ล้านต่อยไหมครับยี่สิบห้าล้านต่อยไหมครับยี่สิบห้าล้าน แล้วก็ไล่แยบมายี่สิบล้านนะครับโอ้โห ลูกน้องเทงท็อปก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย โกลีบาสมาครับยิงธรรมดามาอุ้ยไม่ใช่ยิงธรรมดายิงไล่ ulti มา มาครับเมทันไนเขาไล่ของเราสิไล่ ulti มายี่สิบล้าน damage มาครับซุยเร็วของเราต่อยต่อยต่อยมา ต่อยไหมครับ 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 อุ้ยไม่ไม่น่าเอาลงนะครับเนี่ย ไม่น่ายิงธรรมดาแบบ เออ อุ้ยซุยริวยังเหลืออีก turn นึงเหรอ มาครับซุยริวอาร์เซอร์ซุยริวต่อยไปยี่สิบห้าล้าน damage ต่อยไปอีก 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 โอ้ อีกนิดเดียวทุกคน โอ้ไว้เจอกันรอบหน้านะเอโกลิบาสเดี๋ยวเจอแน่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนด้วยนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน
Getting